คันตั้งคันตั้งคันไว้
ขาสั่นขาสั่น
ขาสั่น
เปลี่ยนมือไหม
ได้ได้ได้สู้มันพี่
ได้อยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรตั้งคัน
เอาให้มันเหนื่อยพี่เราไม่มีกระชอน
ขึ้น
เราไม่มีกระชอนพี่เอาให้มันเหนื่อย
มามามา
เอาให้มันเหนื่อยพี่ สู้มันพี่ เฮ้ยระวังระวังอย่าเข้าลูกบัวแพ
ตั้งคันตั้งคันตั้งคัน
อ่ะ ตั้งละ
คิปเปอร์ไปยังโส ไอสัตว์กูจะช่วยแล้วมึงเสือกให้กูมาถ่ายวิดีโอนี่ ใจเย็นนะ หืมจะไม่ใหญ่ชิบหายหรอ โอ้โหใหญ่ชิบหาย
ช่างดูเลย
เอาแจ็คแจ๊คแม่มอกใส่สอง
ไซส์อะไรวะ โอ้โห ชื่อใหญ่ชิบหาย เฮ้ยกันข้าวกัน
ข้ามคันด้วย
โอเคพี่เดี๋ยว